โอเค สวัสดี FC ผู้น่ารักของผมกันด้วยนะ อยู่ผม AKUMATORI เช่นเคยนะครับผมและในคลิปนี้เราอยู่กับร้านเติม Robux นะครับผม ซึ่งมีชื่อร้านว่า NEWBUX นะครับผม ซึ่งเป็นร้านเรท6นะครับผมบริการ 24 ชั่วโมงเลยนะครับผมแล้วในคลิปนี้ผมจะมาสอนเติมนะครับผมผ่านเว็บไซต์ของ NEWBUX นะครับผม โอเค ก่อนที่เราจะไปเติมนะครับผมดังนั้นเราต้องสมัครสมาชิกก่อนนะครับผมนี่ กดไปที่ปุ่มสมัครสมาชิกได้เลยนะครับผมหากเรายังไม่มี user ในนี้นะครับผมแล้วก็สมัครได้เลยใส่ username ไปนะครับผม password แล้วก็ยืนยัน password นะครับผมแล้วก็ใส่อีเมลไปด้วยนะครับผม โอเคก็แล้วก็กดสมัครได้เลยนะครับผมพอต่อมานะครับผมเราก็เข้าสู่ระบบได้เลยนะครับผมนี่ อันนี้ผมก็สมัครเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม โอเค พอเข้ามามันก็จะเป็นหน้าต่างแบบนี้นะครับผมนี่ ให้เรากดไปที่เติมเงินเลยนะครับผมแจ้งโอน wallet นะครับโอนไปที่เบอร์นี้นะครับผมดูชื่อด้วยนะครับผม โอเค เดี๋ยวผมโอนเลยแล้วกันนะครับผมขั้นต่ำคือ1บาทนะครับผม โอเค พอเรา โอนเป็นเสร็จที่เรียบร้อยนะครับผมให้เราใส่เลขที่อ้างอิงรอเลยนะครับผมแล้วก็รอสักประมาณ 1-3 นาทีนะครับผมเพื่อให้มันระบบมันรู้ว่าเราโอนไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวรอก่อนนะครับผม โอเคนะครับ ก็น่าจะถึงเวลาอันสมควรแล้วนะครับผมที่เราจะแจ้งโอนไป เดี๋ยวเราลองดูนะครับผม โอเค โอนขึ้นเป็นเรียบร้อยนะครับผมพยายามอย่ากดถี่มากนะ ให้มันถึงเวลาจริงๆก่อนค่อยกดนะครับผมไม่งั้นเดี๋ยวเผื่อมัน error อะไรนะครับผม โอเคไหนเราลองเช็คหน่อยซิยอดเงินผมเติมไป 30 บาทครบถ้วนนะครับผมโอเค ต่อมานะครับผมให้เรากดไปที่ซื้อสินค้า Robux นะครับผมRobux กรุ๊ป อันนี้ก็จะเป็นแบบว่าระบบแบบกลุ่มนะครับผมผมจะเติมระบบแบบกลุ่มเนาะเพราะว่ามันไวนะครับผมแล้วก็เรท6ด้วยนะครับผม โอเค ให้เราจอยเข้ากลุ่มก่อนนะครับผม โอเค เป็นกลุ่มนี้นะครับผมมาจอยเข้าไป จอยง่ายยังวะโอเคเราให้เราใส่ชื่อ Roblox ไปนะครับผมโอเคใส่ชื่อ Roblox ของผมไปนะครับผม เช็คชื่อให้ดีพิบคุ้งขีด XD นะครับผมหรือว่าถ้าเราไม่มั่นใจนะครับผมก๊อปแม่งตรงนี้เลยนะ เพื่อผิดอะไรนะครับผมเราก็จะได้นี่นะ โอเคก็ถูกต้องนะครับผมจำนวนเงิน30 บาทไปยืนยันตัวตนนะครับผมให้เราเอาเลขตรงนี้มานะ นี่ เลขยืนยันตัวตน ก๊อปปั๊บ วางปั๊บ ซื้อ Robux นะครับผม แล้วก็รอสักครู่นะครับผมโอเคคุณได้ทำการซื้อ Robux จำนวน180 Robux แล้วนะครับผมก็638นะโอเคก็ถูกต้องนะครับผมเดี๋ยวเราลองรีนะอันนี้ผมมีเท่านี้อยู่นะครับผมดังนั้นมันต้องเพิ่มมา100กว่า โอเค เติมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ 180 Robux นะครับผม โอเค ก็ถือว่าเติมเร็วใช้ได้นะครับผมกับระบบแบบกลุ่มเนาะเพราะว่ามันอย่างนี้อยู่แล้ว อันนี้มันอีกหน้าหนึ่งนะครับผมอย่าเข้าใจผิดนะ โอเค ก็ขอฝากไว้ด้วยสำหรับร้านนี้นะครับผม NEWBUX นะ ก็มาเติมได้ตลอดนะครับผมมันเปิด 24 ชั่วโมงนะครับผมเรท6ง่ายผ่านเว็บนะครับผม โอเค ถ้าสมมติใครมีปัญหาเงินเติมไม่เข้านะครับผมให้เราทักไปทาง Discord ได้นะครับผมนี่ Discord ของเขานะครับผมกด Connect ไปก็ไปจอยใน Discord เขาแล้วเราก็ทักหาเจ้าของได้นะครับผม โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็สำหรับใครที่อยากมาเติมนะ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์เว็บไว้ใต้ล่างคลิปนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้ว See you again.